สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมคะในคลิปนี้ บัวบุษบงขอนำเสนอการทำถั่วงอกดองค่ะทุกคน ซึ่งถั่วงอกดองนี้นะคะ ท่านสามารถนำไปรับประทานกับน้ำพริกต่างๆเนาะหรือจะทานกับขนมจีนก็อร่อยค่ะทุกคนค่ะวิธีการทำแสนง่ายค่ะทุกคนค่ะบัวบุษบงก็ซื้อถั่วงอกนะคะ จากตลาดเนาะ ประมาณ10บาทเนี่ยแหละค่ะเนาะก็มีน้ำหนักประมาณสัก1กิโลกรัมค่ะทุกคนเนาะหลังจากนั้นก็ทำความสะอาด สิ่งสกปรกซึ่งอยู่ บนถั่วงอกนะคะไม่ว่าจะเป็นรากที่หลุดร่วงหรือเปลือกของถั่วงอกนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นก็เทน้ำสะอาดใส่ให้ท่วมถั่วงอกนะคะแล้วก็นำเกลือป่นนะคะทุกท่าน1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว ถั่วงอกนี้นะคะหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะทุกคนในขั้นตอนนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่าถั่วงอกจะสลดลงเล็กน้อยค่ะหลังจากนั้นก็นำถั่วงอกนะคะ พักขึ้นไว้บนตะแกรงนะคะทุกคนเพื่อให้ถั่วงอกสะเด็ดน้ำค่ะแล้วเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการทำน้ำดองถั่วงอกค่ะทุกคนบัวบุษบงก็ใช้น้ำซาวข้าวค่ะท่านจะใช้น้ำซาวข้าวของข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะก็กะปริมาณว่าให้น้ำนั้นนะคะท่วมถั่วงอกนะคะทุกคน เมื่อได้น้ำซาวข้าวมาแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเข้าไป2ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่เกลือเข้าไป1ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็คนเกลือกับน้ำตาลให้ละลายเข้ากันนะคะหลังจากนั้นนะคะก็นำถั่วงอกที่สะเด็ดน้ำแล้วใส่ในภาชนะแล้วก็เท น้ำซาวข้าวที่ผสมเกลือกับน้ำตาลลงไปนะคะก็จะท่วมถั่วงอกพอดีค่ะทุกคนแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะประมาณ1วันค่ะทุกคน พอครบกำหนด1วันนะคะเราก็สามารถนำถั่วงอกดองนี้นะคะไปรับประทานได้ค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเราก็นำภาชนะที่บรรจุถั่วงอกดองนี้นะคะเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะซึ่งก็จะสามารถเก็บไว้ได้หลายวันเนาะ เวลานำมารับประทานนะคะเขาก็จะกรอบๆรสชาติดีทีเดียวค่ะทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมส่งมอบกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะบัวบุษบงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบให้กันมาโดยตลอดนะคะ มาในทุกๆช่องทางเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ